กระบะแต่งครบจบในคันเดียวครับ กับ DBL Stormtrak 4x2 10 AT นะครับ ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 1,294,000 บาทนะครับ ช่วงนี้นะ แม็กจัดแคมเปญพิเศษนะครับ ส่วนลดนะครับ มูลค่ามากนะครับ ถึง 100,000 บาทเลย หรือเลือกรับส่วนลดพิเศษนะครับ ก็มีให้ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้จะได้แรงม้าถึง 210 แรงม้าเลย 500 แรงบิดนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับถึง 10 สปีดเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วย ก่อนจะพาไปชมรอบคันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันครับว่าน่าใช้ขนาดไหนกับเจ้า DBL Stormtrak คันนี้นะครับ เริ่มที่ด้านบนเลยฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับลวดลายจะเป็นแบบ power dome นะครับ เหมือนทุกรุ่นของ Ford เลยนะครับ แต่ความพิเศษของเขานะครับ จะมีตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger มาให้แล้วนั่นเองนะครับ เรียกว่าหล่อครบเครื่องเลย ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford แล้วก็กล้อง 360 องศานะครับ จะมีกล้องหน้ารถ กล้องข้างนะครับ กระจกนะครับ แล้วก็กล้องหลังรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟตัวนี้จะมีในส่วนของไฟ AUX lamp นะครับ หรือไฟสปอตไลท์มาให้แล้วทั้งสองข้างเลยฝั่งละ 3 ดวงด้วยนะครับ ไฟหน้ากันบ้าง ตัวนี้นะครับเป็น matrix แบบ LED จะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน แล้วก็ไฟลูกแก้วที่ปรับลำแสงตามความเร็วของรถนั่นเองนะครับ เรียกว่าส่องสว่างมากๆเวลากลางคืน ส่วนด้านหน้านะครับในส่วนของกันชนหน้าจะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะแปรผันตามพวงมาลัยนะครับ เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะครับ signature นะครับและเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ก็คือ เส้นสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับกันชนหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะครับ ห่วงลากจูงนะครับจะมีให้ถึง 2 ห่วงเลยนะครับ ไม่พอเท่านั้นกล้องเรดาร์ครับ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ระบบตรวจจับกันชนด้านหน้า แล้วด้านหลัง ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนน มีให้มาครบคันเลย เรียกว่ารับประกันความปลอดภัยเต็มที่ครับ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถบ้าง ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีตัวรถเลย ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อด้วยนะครับตัวนี้นะครับโช้คอัพจะเป็น 2.0 monotube แล้วด้วย ส่วนแม็กและยางครับ นี่แม็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะ และก็นิยมนำไปเปลี่ยนนะครับ กับแม็ก Stormtrak นะครับ ขนาด 20 นิ้วสีดำนะครับ พร้อมกับเซ็นเตอร์ที่เป็นสีแดงนะครับ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์เลย ใครอยากเปลี่ยนยางหรืออยากเปลี่ยนแม็กนะครับ แจ้งได้ แก้มข้างนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวเครื่องได้จริงนะครับ โมเดลใหม่ 2025 จะไม่มีโลโก้คำว่าเทอร์โบแล้วนั่นเอง ที่ปัดน้ำฝนออโต้ครับ กระจกตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างจะเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้าด้วย ตัวหูกระจกนะครับ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถ ไฟเลี้ยวแบบ LED ครับ กล้องนะครับ พร้อมกับไฟสองข้าง ตัวรถด้วยนะครับ มีระบบ blind spot ตรวจจับรถที่มันขนาดด้านข้างด้วย ส่วนฟิล์มเนี่ย เดี๋ยวเราจะติดตั้งนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ รับประกันนานถึง 7 ปีเต็มเลย มาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันบ้าง ราวหลังคาครับ เป็นสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถนะครับแกะออกมาเพื่อทำเป็นแนวขวางหรือแนวไขว้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ในขณะนะครับรถจอดได้ถึง 250 กิโลขณะรถวิ่งได้ถึง 80 กิโลเลยนะครับ ระบบนะครับ smart keyless ตัวนี้เอามือนะครับสอดเข้าไป ลูกค้ามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ สามารถปลดล็อกรถได้เลย แล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส โลโก้คำว่า Stormtrak ด้านข้างตัวรถครับก็มีให้ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ sport bar หรือ roll bar ตัวนี้นะครับความพิเศษของรุ่นนี้เลยนะ สามารถปรับนะครับได้ถึง 5 step เลยนะครับ เรียกว่าใครเป็นสายบรรทุกนะครับ เปิดออกมายืดออกมานะครับ ก็สามารถมัดของหรือบรรทุกของได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เพิ่มเติมในการติดตั้งในส่วนของตัว roller lid แบบไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะครับ ฝาถังน้ำมันกันบ้าง แบบ pop-up ครับปลดล็อกรถ B7 B20 นะครับเติมได้เลย จุได้ถึง 80 ลิตร ช่วงล่างด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยให้ทุกการขับขี่ของลูกค้านะครับ มั่นใจอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ทุกการเข้าโค้งด้วยนะครับแหนบแผ่นบางสี่เส้นรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลย ที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลมีตั้งแต่ตัวเริ่มของ Ford เราแล้วนะคะมาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้าง ด้วยนะครับอ่ะมาดูที่คอนโซลหน้ากันบ้าง